มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สงกรานต์ กระจ่างเนตร์ สามีแหม่มคัทลียา เป็นบุคคลล้มละลายแล้ว ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สงกรานต์ กระจ่างเนตร์ นักธุรกิจ ซึ่งเป็นสามีของแหม่มคัทลียา เป็นบุคคลล้มละลาย หลังพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แบงก์กรุงไทยจำกัดมหาชนยื่นฟ้อง สำนักข่าวอิสรารายงานว่าราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้จำเลยล้มละลายคดีหมายเลขแดงที่ รสองหนึ่งเจ็ดสามทับสองห้าหกสาม กองบังคับคดีล้มละลาย สอง ระบุว่าศาลล้มละลายกลางได้พิพากษาให้บริษัท ชาร์เตอร์เฮาส์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด จำเลยที่หนึ่ง นายสงกรานต์ กระจ่างเนตร จำเลยที่สอง นางเบญจวรรณกระจ่างเนตร จำเลยที่สาม เป็นบุคคลล้มละลายแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้นะคะ ราชกิจจานุเบกษา วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม เผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดบริษัท ชาร์เตอร์เฮาส์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัด จำเลยที่หนึ่ง นายสงกรานต์กระจ่างเนตร จำเลยที่สอง นางเบญจวรรณกระจ่างเนตร ตามพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เป็นโจทก์ โดยได้ยื่นฟ้องต่อศาลล้มละลายกลาง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ